สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับแอมมารีอีกแล้วนะคะมื้อนี้เสาร์วันหยุดนะคะแอมมารีสิพาไปเก็บเห็ดค่ะ ไปเบิ่งป่าเห็ดของแอมมารีที่เดิมของเฮาแอมรู้สึกว่ามันสิออกบ่รู้ว่ามันสิเกิดหลายน้อยส่ำใดหรือบ่เกิดเลยนะคะ เดี๋ยวต้องไปเบิ่งพร้อมเมื่อไหร่ที่ฝนตกเนี่ยก็เตรียมที่จะได้เก็บเห็ดตลอดนะคะ ถ้าเกิดว่ามันตกเยอะๆพอที่มันชุ่มพอที่จะเกิดนะคะ อันนี้มีความรู้สึกว่าเห็ดมันจะเกิด แต่ถามว่าเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ แต่ว่าคิดว่าถ้าประมาณเนี้ยมันเกิดแน่นอนปะเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยค่ะ ไปป่าเห็ดกันค่ะ ยังค่ะมันยังยังฝนตกบ่พอ นั่นไง นั่นไงคะ เห็นไหมคะ นั่นไง เรียกเห็ดอะไรคะ เห็ดอะไรคะ เห็ดตับเต่านะจ๊ะ นี่ล่ะเห็ดผึ้งทาบบ้านเฮาค่ะพี่น้อง โอ้โห มันคือตัง คือบ่มีไผมาเอามันอันนี้ มันรอเรา มันเป็นเห็ดที่เป็นของเราแน่ๆเลย โอ้มีเขียนชื่อติดไว้ว่าแอมเบอรี่ด้วย กี่ตัวเดี๋ยวดีเด้อ โอ้โห มันงามมากอ่ะ มันงามมากทุกคน มาเบิ่งไกลๆ มาเบิ่งไกลๆ จะให้เห็นว่าโคนขามันเนี่ย ดูสิ โคนขามันใหญ่มากค่ะพี่นะพี่น้องค่ะ อันนี้ฮ้องว่าเห็ดตับเต่าเนาะ ถ้าภาคเหนือเพิ่นสิฮ้องเห็ดห่าเนาะ ถ้าภาคกลางฮ้องเห็ดตับเต่า ถ้าภาคอีสานบางที่ก็ฮ้องเห็ดตับควาย บางที่ก็ฮ้องเห็ดผึ้งถ่ามนะคะ หลายๆชื่ออยู่เนาะค่ะ ซึ่งเดี๋ยวสิขออนุญาตบรรยายนิดนึง โอ้ยขออนุญาตนั่งนะคะ ซึ่งเห็ดอันนี้นะนะคะ ก็คือเห็ดตับเต่านี่นะ มันเป็นเห็ดในตระกูลของเห็ดเผิ้งนะคะ ภาคเหนือนะเพิ่นสิฮ้องว่าเห็ดห่า ภาคอีสานเนี่ยสิฮ้องว่าบางพื้นที่ก็เห็ดตับเต่า บางพื้นที่ก็เห็ดผึ้งถ่าม เห็ดผึ้งประมาณนี้นะคะ เอ่อ ภาคกลางเพิ่นสิฮ้องว่าเห็ดตับเต่าเนาะ เห็ดตับเต่าเนี่ยเอาไปทำอาหารได้หลายชนิด ผัดแกงทอดต้มได้หมดเลย หรือเอาไปแปรรูปเป็นขนมเป็นข้าวเกรียบเป็นเอ่อขนมหวานอะไรต่างๆได้หมดเลยนะคะ อ่ะ แล้วทีเนี้ยวิธีการปลูกเห็ดอันเนี้ยปลูกยังไง แต่บอกไว้ก่อนว่าต้นเนี้ยแอมไม่ได้ปลูกนะ ส่วนที่แอมปลูกอยู่ฝั่งทางนู้นนะคะ ถามว่าขึ้นไหมก็ขึ้นบ้าง ไม่ขึ้นบ้างนะคะ มันก็บ่แม่นผู้ผู้เชี่ยวชาญด้านด้านเห็ดปานใดเนาะ แต่ว่าก็ลองลองเอ็ดเพราะว่าใจมักเห็ดนะคะ วิธีการที่แอมเอ็ดมีอย่างแน่ อ่า การปลูกของมันเนี่ย มีการปลูกอยู่หลายวิธี จะเอา ดอกที่มันแก่แล้วมาผสมกับน้ำในอัตราที่แตกต่างกันไป แต่อัตราที่แอมเคยปลูกแล้วมันได้ผลก็คือ อ่า เห็ดหนึ่งกิโล น้ำสามกิโล ซึ่งน้ำเนี่ยก็เป็นน้ำจากธรรมชาติที่ไม่ใช่น้ำประปานะคะ เป็นน้ำที่ไม่มีสารเคมี เอามาผสมกับดอกเห็ดที่มันแก่แล้ว แล้วก็เอาตีนมันก็คือเวลาเรา เอ่อ เราลกขึ้นมา แล้วเราก็ตัดเอาตรงบริเวณตีนมันนะคะ มันจะมีเชื้อราของของเห็ด เสร็จแล้วเราก็เอาตรงนั้นแหละไปมัดใส่ถุงพลาสติก ตื่นเช้ามามันจะเห็นเชื้อราขาวๆเกิดในถุงนั้น เพราะว่าถุงนั้นมันจะมีความชื้นจากการมัดปากถุงอยู่นะคะ อันนั้นมันสิพอเหมาะกับการเกิดเชื้อราของเห็ด เออ สรุปแล้วก็คือที่มันเอ็ดได้ง่ายๆ มีอยู่สองวิธี แต่วิธีอื่นๆก็มีนะคะ วิธีทางที่เอ็ดทางห้องแลบก็มี แต่ว่าที่แอมเคยเอ็ดมันจะมีสองอย่าง ก็คือเอาดอกแก่มันไปผสมกับน้ำ แล้วก็เอาฮากมันไปมัดใส่ถุงก๊อบแก๊บ แล้วก็รอดูเชื้อรามันเกิด เสร็จแล้วพอได้แบบนั้นมาเนาะ พร้อมที่จะเอาลงรากพืชเนี่ย เฮาขุดให้มันเห็นฮากฝอยของพืชเนี่ยค่ะ เพราะว่าเชื้อราชนิดเนี้ย เชื้อราของเห็ดชนิดเนี้ยมันจะเกาะกับรากพืช มันจะเจริญเติบโตไปด้วยกัน มันจะพึ่งพิงอาศัยซึ่งกันและกัน เห็ดก็จะอาศัยแป้งคาร์โบไฮเดรตจากรากของพืช แล้วก็ต้นไม้ก็จะได้ เขาเรียกว่าอะไรอะ คุณค่าทางอาหารบางอย่างที่จะช่วยปกป้อง ไม่ทำให้รากมันเน่า ทำให้เกิดดินบริเวณนั้นน่ะ มีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น เหมาะกับการเกิดเห็ด เหมาะกับการเกิดของพืชต่างๆด้วยนะคะ มันจะพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันเนาะ เป็นต้นไม้ยืนต้นไม้ป่า ต้นที่มันออกอะ อะ ต้นตะแบกนี่ก็ออก ต้นอีหยังอีกอะ ต้นสโหนแบบนี้ก็ออกดีค่ะ ต้นแคบ้าน ต้นลำไย อย่างนี้ก็ออกนะคะ มะนาวก็ออกค่ะ ลองไปเอ็ดเบิ่งค่ะ อ่ะ โอเค เว้าหลายละ มา ก็บ่ได้แม่นผู้เชี่ยวชาญเห็ดเด้อ แต่ว่าเคย เคยศึกษามา แล้วก็คิดว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้นนะคะ ค่ะ ผู้ใดที่มีความรู้มากกว่านั้นก็ให้คำแนะนำได้ค่ะ มา มา มาเก็บกันเลยค่ะ มาเลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวแอมสิให้ฟังเสียงเด้อ ขออนุญาตนะคะ โอ้ย นี่ค่ะ แค่นี้เอง โอ้ย เสียดายมัน นี่ค่ะ อันนี้มันสิเก็บไว้ให้มันเกิดนะ เพราะว่าตรงเนี้ยมันจะคือเชื้อราที่แอมบอกค่ะ เนี่ย ตรงนี้จะคือเชื้อรา ถ้าเราเอาตัดตรงเนี้ย แล้วเอาไปใส่ถุงก๊อบแก๊บ มัดปากถุงประมาณสองคืน คืนสองคืน เชื้อราจะเดินค่ะ ลองไปเอ็ดเบิง เนี่ย จะมีเชื้อรานะคะ ตรงเนี้ย เนี่ยค่ะ เนี่ย เอาไปใส่ถุงกับแกบเลย แต่อันเนี้ยเดี๋ยวสิเอาไว้ตรงเก่าของเพิ่น เพราะว่าตรงเนี้ยมันมีเชื้อเนาะ เนี่ย รากพืชมันจะอยู่ตรงนี้ หาอหย่างมาปกมัน เดี๋ยวรอฝนตกรอบหน้ากะ อาจจะไม่เกิด แต่ว่าเชื้อมันจะยังอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ความชื้นมันพอเหมาะ เหมาะสมมันก็จะเกิดเนาะ อ่ะ นี่เลยค่ะ สวยไหมคะ สวยไหมคะ ฟังเสียง แน่นดึง อันนี้คือยังไม่แก่เลยนะคะ อ่อนๆ หนุ่มๆ เนี่ย ดูว่ามันแก่ไม่แก่ อ่ะ มาดูเลยค่ะ นี่ มันยังไม่แก่ก็คือรังผึ้งเพนนั้นเพิ่นสิติดกันถี่ๆแบบนี้ค่ะ แต่ถ้ามันแก่เมื่อใดนี่รังผึ้งเนี่ย มันจะเป็นสีเหลืองที่เป็นสีเหลืองจางกว่านี้เนาะ อันนี้จะเป็นสีเข้มๆออกน้ำตาลเลยด้วยซ้ำนะคะ อันนี้ถือว่าอ่อนมากๆนะคะ ถ้าต้นนี้นะ ถ้ามันโตสุดๆของมันจริงๆอะ เพ ใหญ่แห้งนะคะ แต่อันนี้ก็พอพอดีแกงอะค่ะ เป็นอ้อๆหนุ่มๆ เคี้ยวกรุบๆๆ อ่า ลักษณะเวลาเอาไปแกงเนาะ หาว่ามันกรอบกรุบๆแบบนั้นอยู่บ่ มันก็บ่ได้ถึงประมาณนั้น มันเป็นแค่คำเปรียบเปรยนะคะ แต่ว่ามันจะลื่น มันจะมีความหยุ่นๆ มันมีความอร่อยอะ เออ พูดไม่ถูก เดี๋ยวลองไปซื้อกินนะคะ เห็ดตับเต่าเนาะ ทำมีอยู่บ้านกะ ลองไปแกงเบิ่งเด้อ คันผู้ใดไปไปเก็บแล้วได้นะคะ มา เอาดอกนี้เลยเนาะ ดอกนี้แอมบอแอมบอเอาขามันขึ้นเนาะ มันสิตัดทางใต้เลย เพราะว่ามันสิให้มันเกิดต่อไปนะคะ ตัดแบบนี้เลย นี่ มันทิ้งไว้นะ เนี่ยค่ะ พอตัดออกมาเสร็จน่ะ เนื้อของของของตีนของมันเนี่ย ของลำต้นมันเนี่ย มันจะเป็นยังไงมันจะมีความเป็นฟองน้ำนิดๆ แต่ว่าเวลาไปแกงแล้วมันสิลื่นๆหยุ่นๆ มันไม่ได้เป็นฟองน้ำเลยนะคะ เนี่ย มันเก็บไว้เนาะ อันนี้ ให้มันเกิดรอบหน้า ปิด ปึ๊บ อ่ะ มา ดอกสาม ดอกสามนี่ก็เอาไปเลยละกันเนาะ มันสิบ่พอแกง คันมันทิ่มไว้ก็สิบ่พอแกง นี่ อ่อนๆ น้อยๆ เสร็จแล้วนี่ อ่ะ อันนี้ยังปิดไว้เนาะ ไป เดี๋ยวเราไปเบิ่งตรงข้างหน้าเลยค่ะ ตอนนั้นน่ะจำได้บอกที่ใส่ชุดเขียวมาเก็บแอมเก็บต้นนี่แหละค่ะ เนี่ยล่ามมาถึงแถวเนี้ย แต่งวดนี้บ่ออกแถวนี้เลย บางที่เกิดใต้โคนต้นนะคะ แต่โคนต้นบ่มีรอบนี้ แปลนแบบนี้ละค่ะพี่น้องค่ะ แปลนแห้ง แปลนจนบ่รู้ว่าสิแปลนจั่งใด คือถ้าเมื่อก่อนเนาะมันยังบ่ยังบ่ได้ตัดหญ้าแปลนขนาดนี้เนี่ย ตอนแอมมาปีแรกๆเมื่อประมาณสามปีที่แล้วนะ คือขึ้นเต็มแถวนี้หมดเลยหญ้ากะบ่แม่นว่าหกนะคะหญ้าแต่หญ้าสิสูงกว่านี้ แต่นี่คนสวนขยันมาก ตอนนั้นอะเก็บบ่หวาดบ่ไหวเต็มตะกร้าคู่มือเลย แต่ช่วงนี้ก็ได้แค่พอแกงนะคะ เพราะว่าหลายคนก็ซอยกันเก็บก็เลย อ่ะเหลือให้กินกัน แต่พอแกงแค่นั้น โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ มามามาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง เห็นแล้วค่ะเห็นแล้ว ใหญ่บ่ เนี่ย น่าจะเตะไปเมื่อสองสามวันที่แล้ว เพิ่นน่าสิมาหา เอาไว้บนเก่าเด้อ ขี้คร้านเอาไปปลูกทางอื่นพอแล้วแอมปลูกพอละ อ่ะดอกนี้ ดอกนี้เดี๋ยวเดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิ เขาเรียกว่า เดี๋ยวสิฮักให้เบิ่งอ่ะฟังฟังฟังเสียง อ๋อ โอ้โห โอ้โห นี่ค่ะ แบบเนี้ย แบบเนี้ย เชื้อรามันก็สิเจริญเติบโตต่อ นี่ค่ะ เห็นบ่ เชื้อรานี่ นี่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  เชื้อรากำลังจะเกิดต่อ อันนี้ก็ปล่อยให้มันเกิดต่อ อ่า นี่ เชื้อราให้มันมา ถ้าฝนตกคืนนี้ก็ เชื้อราตัวนี้ก็เดินได้ อยู่ที่มันมีความชุ่มชื้นบ่ อ่อนนะคะ มันบ่ มันบ่ได้เสียนะคะ อันนี้ก็คือแกงกินได้อร่อย ดอกอ่อนเหมือนกัน อ่อนนะคะ ดูค่ะ อ่อนค่ะ เดี๋ยวหาเบิ้งหมูมันอีกก่อน คิดว่ามี อ่ะ เดี๋ยวให้ช่วยชมดอกใหญ่ๆ สองดอก อ่ะ มื้อนี้กะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดคลิปส่ำนี้ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิไปหาฟังทางคุณก่อน แดดมันร้อนแล้วค่ะ เดี๋ยวมันสิเหิง มื้อนี้ก็ได้ประมาณเท่านี้นะคะ คิดว่าน่าจะ โลอ่ะ บ่ ถ้าบ่โลก็เกือบเกือบโลค่ะ มื้อนี้ พอแกงแล้วค่ะ กินจนเบื่อ แอมก็เอาไปแกง แบ่งแม่บ้าน แบ่งยาม แล้วก็แบ่งคนที่ เพิ่นกินนะคะ ในโรงพยาบาลนี้ เอามาแอมก็บ่ได้กินผู้เดียวดอก เพราะว่าแอมกินจนเบื่อแล้วค่ะ โอเค มื้อนี้ขออนุญาตปิดคลิปส่ำนี้นะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าถ้าเกิดว่าเห็ดออกแอมมาถ่ายให้เบิ่งใหม่นะคะ มื้อนี้ขออนุญาตค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย